ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ที่เดอะศาลายานะครับเรามีกิจกรรมพิเศษหลายๆเรื่องเลยครับที่น้องๆทั้งสองนะอยู่ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมภาพแต่วันนี้ครับไม่ใช่มีแค่นี้เรา จะพาทุกท่านไปพบกับนักร้องท่านหนึ่งที่ทุกคนอาจจะสงสัยว่านักร้องท่านนี้เป็นคนจังหวัดอะไรแน่แต่ว่านะครับนักร้องท่านนี้เป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับแผ่นเสียงทองคำพระราชทานวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับนักร้องท่านนี้ครับอารุ่งเพชรแหลมสิงห์เดี๋ยวเราไปพบกันครับ
ช่วงเมืองเด่นเพลงดัง
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้าแม่ดอกสโหน บ้านนาน้องเคยเรียกข้าพอดอกสะเดา อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกปล่อยปล่อยหัวใจพี่ร้องโอยโอยคิดถึงแม่ดอกการเช้า ฝนตกลงมาคิดถึงขวัญตาน้องเจ้าไม่เจอหน้าน้องแม่เงาหรือลืมรักเราเสียแล้วแก้วตา ถามว่าฝนเอ้ยทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตาตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกปล่อยปล่อยพี่ยังมาลงยืนคอยน้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจน้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกเออ ถามว่าฝนเอ๋ย ทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตาตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกปล่อยปล่อยพี่ยังมาลงยืนคอยน้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจน้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกเออ
เมืองเด่นเพลงดัง
ครับฟังเพลงเพราะๆผ่านไปนะครับแหมเรามาพบกับนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานมานั่งคุยกันบ้างดีกว่าครับมาพบกับคุณอารุ่งเพชรแหลมสิงห์สวัสดีคุณอาครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คำถามแรกเลยคุณอา สงสัยมากเลยอ่ะมีคนสงสัยมากเลยคุณอาเป็นคนจังหวัดอะไรแน่จังหวัดจันทร์หรือเปล่า
เออ จังหวัดอะไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะไม่ ไม่ใช่เหรอฮะ
จังหวัดเพชรบุรี
อ้าวทำไมรุ่งเพชรแหลมสิงห์
อ๋อ
อำเภอบ้านแหลมไง อำเภอบ้านแหลม
อ๋อ
บ้านแหละ
แม่นี่นี่ครับนี่เฉลยแล้ววันนี้ว่าเป็นคนเพชรบุรี
เพชรบุรี อำเภอบ้านแหลม
ครับ
ตำบลบางตะบูน
ครับ
อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี
โอ
อ้ื
คุณอาเข้าสู่วงการเพลงได้ยังไงนะ
ม
มาจากครูสำเนียง
ครูสำเนียงม่วงทอง
เออ นั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละ
ถือว่าเป็นบรมครู
บรมครูเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็ ไปยังไงถึงได้ไปรู้จักกับครูสำเนียงแล้วก็ได้เป็นนักร้อง
ก็นี่หนีแม่ไปสิ
นี่แม่
นี่แม่
แม่ชื่อเล่นชื่อยวนนะ
นะ
ยวนมึงจะไปนะ ถ้าไปกลับมาโดนไม้นะ
โอ
เออ้
อ่า
นี่แม่ด้วย
เราก็หนีเอ ก็มีตังค์อยู่นี่
นะ
สี่ห้าบาท มึงจะเอาไปนะ เอาไปแล้วแม่มันมีใช้เลย
นะ
เผลอแม่วันนี้พับเปิดเลย
ครับ
ไป
นี่นี่แม่ไปร้องเพลง
เปิดเลย
ไปไปหาครูสำเนียงม่วงทองเลย
โอ้
พอถึงครูสำเนียงว่าบ้านอยู่ไหน ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดไหน
ครับ
ท่านถามหมดเลยนะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยนะ ท่านก็ว่า เฮ้ย ร้องร้องดีนี่ว่านี่ไอ้นี่ร้องดี
ครับ
เดี๋ยวจะให้ร้องสักเพลงหนึ่ง
โอ
เพลงอะไรพ่อ
้
นะ
ให้ให้ร้องเพลงอะไรคะ
ยัง ยังไม่ ก็ เฮ้ย เอาอย่างนี้ มันมี มันมีสมัยนั้นมัน ตาแผ่นเสียงมันใหญ่ๆเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็ ครั้งนี้ ครั้งนี้ครั้ง สมมติว่าลุงเพชรแหลมสิงห์ ไอ้อีกข้างหนึ่ง น้องชาย อ่า น้องชายอยู่อีกข้างหนึ่ง
ครับ
ครูสำเนียงก็บอก เฮ้ย เอาไป ไปนู่นที่ ไปให้เขาทำหน้าตา
ครับ
หน้าตาจะใหญ่อย่างงี้นะ
อืม
ผมก็วิ่งวิ่งไปถึงเขา เอาพิมพ์หน้าตาหน่อย ลุงเพชรแหลมสนนะ
โอ้
อ่า ลุงเพชรอ่า
ลุงเพชรแหลมสน
ลุงเพชรแหลมสน
ตอนแรกเป็นแหลมสน
อ่าอีกข้างหนึ่งเป็นน้องชาย
ค่ะ
พอ พอครูสำเนียง พอครูสำเนียงให้ไปเอานะ เฮ้ย ลุงเพชรไปเอาสิ
อือฮึ
วันนี้เสร็จแล้วนะ
ครับ
พับ เราก็วิ่งวิ่ง พอไปถึง เราก็ไม่ทันได้ดูนะ มาถึงก็มาให้ครูเลย ครู เฮ้ย นี่มันไม่ใช่นี่วะ
อ่ะ
ตามปกติลุงลุงเพชรแหลมสนท่านให้ท่านให้วันลุงเพชรแหลมสนไง แต่ทำไมเป็นแหลมสิงห์ไง
โอ
อ๋อ
โอ้ทำไมแหลมสิงห์ไม่รู้ด้วยครูไปเอาใหม่แล้วไม่ต้องไม่ต้องแค่ท่านทอดทำทำมืออย่างเงี้ยนะ
้
เฮ้ยดัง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 เออดังดังเฮ้ยต่อไปดังไหนดังแน่ไหนดังแน่
อันนี้เลย โอ้ ครับ
เอาแหลมสิงห์เลยใช่ไหม
ครูสำเนียง
โอ้แหลม
คะ
นั่นแหละ
สิงห์เลย
ลุงเพชรแหลม
อ๋อ
แล้วก็เพลงแรกที่ได้บันทึกได้บันทึกนี่จำพอจำได้ไหมเพลงอะไร
สิงห์เลย เอเพลงอะไรนะ ไอเพลง เพลินชมสาวผิวน้องขาวผ่องยองใยใบหน้าเธอเหมือนไข่จะพิษตรงไหนก็ช่างงามแท้นะ
โอ
แล้วพ่อจำจำชื่อได้ไหมคะไม่เป็นไร
้
งามเหลือเกิน
พ่อ โอ้งามเหลือ
งามเหลือเกิน
งามเหลือเกิน
เกิน
งามเหลือเกิน
ก็สี่สิบห้าสิบปีแล้วเนาะ
อ่ะงามเหลือเกิน
ได้ได้
ครับแล้วก็เพลงอะไรที่บันทึกแล้วบอกดังเลยแบบ
อ๋อ
คนติดหูแล้วก็
ก็เสร็จเรียบร้อยก็ พอพอมาถึงให้ครูให้ครูสำเนียงครูสำเนียงก็ เอา เฮ้ยอัด เฮ้ยเอ็งเอ็งอัดตักเอ็งอัดตักเพลงลองดูก่อนนะ
ครับ
เอาอย่างนี้เลย เพลงแรก กลิ่นโคลนสาบควายมันติดผิวกาย พี่มา
อือหือ
ไม่อยู่กรุงเทพเมืองฟ้าตั้งสามปีกว่าก็ยังมีกลิ่น
เบ
โอ้เพลงนี้ดัง
อะไร
ย
นี่
อ่า
ผมยังเปิดอยู่เลยเปิดฟัง
ดัง ค่ะ
นั่นอะ
สถานีวิทยุอยู่
เพลง
ใช่
เลยตอนนี้
แรกเลย
ใช่
ครับโอ้
ท่านให้เพลงแรกเลย
เหรอฮะ แล้วเปรี้ยงปร้างเลยเพลงอะไร
เอ๊ะ นะ
เปรี้ยงปร้างเลยแบบคน
เปรี้ยงปลาพอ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 เพลงที่สองครับ อย่างเข้าเดือนหก
อ๋อกบนี่เอง
นี่เพลงนี้
เอฟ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 
เออที่มาของกบ
อ่าใช่
เสียเสียงเสียงกบนี่อาเป็นคนร้อง
ฮะ
เป็นคนร้องเองเลยเหรอ
เป็นคนร้องเองสิ
อีกสักครั้ง
เสียงกบนี่คือคือเสียงพ่อใช่ไหมคะ
นะไม่ไม่มีใครเขาร้องเอ๊ะจะหาใครร้องวะ ครูสำเนียง
หนูอยากฟังเสียงกบอ่ะพ่อ
ครูสำเนียงก็เฮ้ยนายก็ร้องเลยสิ
เอาพ่อลองลองลองให้ดูหน่อย
เอฟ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 
นี่ของจริงของจริง
ครับเอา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 
เอฟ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 เนี่ย
พ่อ
ฮะ
เนี่ยรูปตั้งสมัยไหนพ่อเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เพลงชุดไหนพ่อ
เนี่ย
จ้ะจมูกเป็นสันเลยเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่
ไม่สั่นแล้วก็แบบนี้แหละ
ฮะ
เออแบบนี้
<laughs> ไหน
ไม่สั่นไม่เสือแล้วแบบ
เออเหรอคะเอาตั้งแต่พศไหนคะพ่อเพลงเนี่ยไอไอรูปรูปอันเนี้ย
นี่ เนี่ย หนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองนี่เพลงอะไรคะพ่อ
หนึ่งสองก็ฝนหกอ่ะ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตก
เฮ้ย
ล่ำล่ำ
ไอ้นี่เพลงของฉัน
นะ เอาเหรอคะพ่อเอาอ่ะพ่อร้องพ่อร้องสิ
เออ ไอ้ที่ ถามว่าฝนเอ้ยทำไมจึงตกเอบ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 
โอ้
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำเอบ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 เนี่ยนะอันนี้ละฮะ
พอม <laughs> พ่อ มีกบตัวเมียหรือยัง
ฮะ
มีกบตัวเมียหรือยัง
ยังไม่มี
เดี๋ยวหนูเป็นกบให้นะ
<laughs>
แอบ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 
มึงอย่าแอบดิ
แอบแอบแอบ
ครับท่านผู้ชมครับ
เออ
อารุ่งเพชรแหลมสิงห์เนี่ยนะฮะ เป็นทหารด้วยเป็นทหารด้วยนะฮะ
เป็นสิ
ยศครั้งสุดท้ายนี่รู้สึกว่าตอนเกษียณนี่พันตรีใช่ไหม
พันตรี พันตรี
พันตี
พันตรีอะไรชื่อ
พันตรีประภัสศักดิ์จันเปล่ง
นั่นนะฮะ
ปะพักค่ะปะพัก
ครับ
แล้วก็แสดงว่าจะต้องมีเพลงเกี่ยวกับทหารบ้างแหละ
นี่สิ
เพลงอะไรครับ
ตอนแรกตอนแรกเลยแหละ
ครับ
ครูสำเนียงมาแต่งให้เลย
ครับ
ผมเป็นทหารชาติไทย รับอาสาไป รบอยู่ในเวียดนามเนี่ย
โอ
โอ้แสดงว่าตอนนั้น้สงครามเวียดนาม
ค่ะสงครามเวียดนาม
นั่นแหละ ผมกับเวียดนามหนึ่งหนึ่งนะ
ครับ
สงครามเวียดนาม
อ่าหนึ่งหนึ่ง
ครับคงจะหายคิดถึงแล้วนะครับกับศิลปินที่เป็นในดวงใจของทุกท่านนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณคุณอารุ่งเพชรแหลมสิงห์นะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับดีครับ
ขอบคุณมากนะคะพ่อค่ะ
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเอ่ยเล่นแอบซ่อนลูกช่วงพวงมาลัย ตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ พี่วิ่งไล่น้องก็